ชะตาดีสุด4วันเกิดชีวิตพลิกไปไกลจากไม่มีจะมั่งมีเหลือใช้เข้าขั้นเศรษฐีเลยทีเดียว เข้าขั้นนอนวยวันพุธ คุณเป็นคนหน้าตาดีแต่เกิดท่องท่าทางบุคลิกการพูดการจาน้ำเสียงชวนหน้าหลงไหลถ้าเป็นผู้ชายไม่หล่อเข้มก็หล่อน่ารักไปเลยหากเป็นคุณผู้หญิงจะออกเป็นสาวแบ๊วแบ๊วเกาหลีถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็จะดูสวยแบบนางเอกละคร ยุค 90 คนที่กำลังโสดหลังวันที่1เป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เจอถูกใจซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักในเฟซบุ๊กหรือไอจีคุยกันถูกคอถึงขนาดแทบไม่อยากวางสายกันเลย แถมยังฐานะดีการศึกษาดีมากๆแต่ให้ระวังแฟนเก่าเขาอาจมายุ่มย่ามได้ส่วนคนมีคู่ คนรักของคุณจะช่วยเสริมดวงคุณให้ห้วงเวลานี้ของคุณได้เป็นอย่างมากจากเจ้านายไม่ปลื้มกลายเป็นถูกชยาเพื่อนที่ทะเลาะกันกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ด้วยเหตุด้วยผลและยังมีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากแฟนชวนแฟนไปใส่บาเตรด โวยกันในเช้าวันพุธยิ่งช่วยเสริมดวงเฮงการเงินคุณเพิ่มขึ้นไปอีกด้านโชคลาภเลขวันเกิดญาติแฟนจะให้โชคแนะนำให้ซื้อกับชายผอมสูงที่เร่ขายใกล้คลินิกความงามดวงจะถูกโฉลกกับท่าน มีเกณฑ์จับเงินล้านแน่ เอาไว้สำหรับท่านที่ทำบุญมาน้อยเกิดวันเดียวกันเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนแต่กลับดวงไม่ดีอย่างใครเขาแนะให้ไปไหว้พระปางนาคปรกหลวงปู่ทวดศาลหลักเมืองทำบุญด้วยการล้างห้องน้ำห้องส้วมวัดถูพื้นวัดวิหารศาลาน้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์กวาดลานวัดไม้กวาดพรมเช็ดเท้ารองเท้าจะดีกับตัวท่านมากนักแลและยังช่วยสะสมบุญบารมีให้ตัวเองให้พอกพูนยิ่งยิ่งขึ้น และสำหรับในปีนี้ถือเป็นปีที่ดวงชะตาท่านเองก็มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงก่อนสิ้นปี ทั้งกับคนที่ทำกิจการส่วนตัวพนักงานบริษัทหรือรับราชการก็มีเกณฑ์ก้าวหน้าหากคิดทำอาชีพเสริมก็มีเกณฑ์รุ่งโดยเฉพาะค้าขายออนไลน์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทีสำคัญความขยัน ความเพียรไม่เอาเปรียบไม่คดโกงจะทำให้ดวงท่านดียาวๆจนถึงปีหน้าเลยมีคนคอยอุปถัมภ์วันอังคารคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากๆถ้าเป็นผู้ชายจะหล่อไม่มากแต่เป็นคนน่าเดินไปหาน่าคุยด้วย น่าทำความรู้จักแต่ด้วยความเป็นคนมีมาดคนเลยจะดูคุณหญิงหญิงหากเป็นคุณผู้หญิงด้วยลุคท่าทางคนภายนอกมองเข้าไปจะดูเหมือนสาวเจ้าชู้แววยาแฝงด้วยความเซ็กซี่บางทีแค่เดินไปคุยคนก็ดันมองว่าไปอ่อยผู้ชายคนที่กำลังโสดหลังวันที่1 เป็นต้นไปเป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เจอถูกใจตรงสเปคคุณทุกอย่างแถมเป็นคนจิตใจดีมากๆอีกด้วยแต่ให้ระวังครอบครัวเขาจะไม่ปลื้มคุณแต่หากคบดูใจกันไปยาวๆเกิน2 ปี มีสิเอตได้แต่งงานส่วนคนมีคู่คนรักของคุณจะช่วยหนุนดวงคุณที่กำลังตกตอนนี้ช่วยให้หนักกลายเป็นเบาเจ๊งกลายเป็นเฮงเพียงชวนกันไปทำบุญร่วมกันทุกๆอย่างจะคลี่คลายแถมมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนอีก3 เดือนต่อจากนี้ด้านโชคลาภเลขทะเบียนรถญาติแฟนจะให้โชคชุดใหญ่มีเกณฑ์จับเงินล้าน โชคลาภวิ่งเข้าหาเกิดวันเสาร์คุณเป็นคนดูน่าเกรงขาม คำพูดน้ำเสียงดูน่าเกรงน่าเคารพคนบางคนที่อายุมากกว่าคุณหากเพิ่งรู้จักยังคิดว่าคุณเป็นพี่ถ้าเป็นผู้ชายจะดูบุคลิกน่าเกรงขามหลายๆคนชอบมาปรึกษาปัญหากับคุณหากเป็นคุณผู้หญิงจะดูลุกเป็นพี่สาวที่ใจดีกับน้องๆเป เอ็มสาวมั่นทำงานเก่งให้คำแนะนำที่ดีกับน้องๆได้คนที่กำลังโสดหลัง1 เมษถึงเป็นต้นไปเป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เจอถูกใจจากการเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นคนที่คุณเฝ้ารอมาแสนนาน แต่ให้ระวังเรื่องฐานะของคุณและเขาอาจก่อปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมกันได้อันนี้คนสองคนต้องมานั่งคุยทำความเข้าใจกันส่วนคนมีคู่หากใครที่แต่งงานแล้วหวังอยากได้เบบี้ตัวน้อยมีเกณฑ์สมหวังสูงคนที่เริ่มสร้างฐานะจะได้เก็บเงินก้อนเพื่อดาวบ้านดาวรถเพื่อเริ่มต้นชีวิตครอบครัวด้วยกันการงานดีมากๆเพื่อนร่วมงานหนุนทุกอย่างยกให้เป็นหัวหน้าเลยจากที่คุณชอบไปช่วยเหลือเรื่องงานกับคนอื่นทำให้ใครๆในที่ทำงานต่างก็พากัน รักคุณอย่าลืมชวนแฟนไปถวายสังฆทานในวันเสาร์มีเกณฑ์ถูกสลากก้อนใหญ่สูงมีเกณฑ์จับเงินล้านได้ซื้อบ้านสมใจแนะนำให้ซื้อกับหญิงอวบขาวที่เร่ขายใกล้ห้างโลตัสบิ๊กซีดวงจะถูกโฉลกกับท่านแนะไว้สำหรับท่านที่ทำบุญมาแนะอย.เกิดวันเดียวกันเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนแต่กลับดวงไม่ดีอย่างใครเขาแนะบูชาพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธรพระพรหมพระอินทร์แม่พระโพธิ์ศพ เจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศจะดีกับตัวท่านมากนักแลและยังช่วยสะสมบุญบารมีให้ตัวเองให้พอกพูนยิ่งยิ่งขึ้นและสำหรับในปีนี้ถือเป็นปีที่ดวงชยาท่านเองก็มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงก่อนสิ้นปี ทั้งกับคนที่ทำกิจการส่วนตัวพนักงานบริษัทหรือรับราชการก็มีเกณฑ์ก้าวหน้าหากคิดทำอาชีพเสริมก็มีเกณฑ์รุ่งการหมั่นทำทานทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะช่วยเสริมดวงเสริมบุญบารมีเก่าที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนขึ้นไปอีกไอ ด้อ่านแล้วดีกดแชร์เป็นกุศลเผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านจะได้อ่านไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมากมายขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้าน มีรถมีทรัพย์สมบัติภายในปีนี้ด้วยเทอญสาธุบุญบารมีส่งผลรับทรัพย์ชุดใหญ่วันอาทิตย์คุณเป็นคนน่ารักตั้งแต่เกิด เป็นที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้อยากเล่นด้วยอยากเป็นเพื่อนด้วยถ้าเป็นผู้ชายจะขี่เล่นตลกมีมุกมาหยอดมาแซวทำเอาสาวๆหลงหากเป็นคุณผู้หญิงก็จะเป็นสาวอารมณ์ดีชอบหยอดชอบอ่อยทีเล่นทีจริงๆทำเอาหนุ่มเดาทางไม่ถูกนี่เล่นหรือ เอาจริงหากเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะเป็นสาวลุกนางงามดูออร่าจับมากๆคนที่กำลังโสดหลังวันที่1เป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เจอถูกใจจากการแนะนำให้รู้จักจากเพื่อนคนนั้นเขาจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนของเพื่อนคุณหน้าตาดีฐานะดีมากๆขอบอกแต่ให้ ระวังไว้เพื่อนคุณเองที่เป็นแม่สื่อก็แอบรักเขาเหมือนกันส่วนคนมีคู่นี้สิ่งบางส่วนของคุณจะถูกแฟนคุณแบ่งเบาให้เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยการงานอยู่ในช่วงเป็นลูกรักบริษัททำอะไรก็ดีเสนออะไรไปก็ค่าย เอาเจ้านายไปหมดการเรียนก็รุ่งมีเกรดสวยๆหลายตัวทำให้พ่อกับแม่ยิ้มออกอย่าลืมชวนคู่ของคุณไปทำบุญปล่อยสัตว์จะช่วยหนุนดวงดีดวงเฮงคุณให้อยู่ได้นานอีกสักเดือนสองเดือน ด้านโชคลาภความฝันรุ่งสางของหายจะให้โชคแนะนำให้ซื้อกับพ่อค้าเร่สูงใหญ่ที่เร่ขายใกล้ร้านทองดวงจะถูกโฉลกกับท่าน มีเกณฑ์ถูกรางวัลหลักล้านได้ซื้อบ้านสมใจแนะไว้สำหรับท่านที่ทำบุญมาน้อยเกิดวันเดียวกันเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนแต่กลับดวงไม่ดีอย่างใครเขาแนะให้สร้างงบระหลอกพรอะหรือบำบุญด้วยหนังสือสวดมนต์ จะดีกับตัวท่านมากนักแลและยังช่วยสะสมบุญบารมีให้ตัวเองให้พอกพูนยิ่งยิ่งขึ้นสาธุสาธุสาธุ